นี่เก๋ว่ายิ่งใหญ่เท่า สิบสอง ปีที่แล้วเลยอะสงสารภาคเหนือทุกๆคนมากๆ คืออยากจะเป็นกำลังใจให้ชาวเหนือทุกคนเลยนะคะที่ประสบอุทกภัยนะคะ เราคนภาคกลางหรือคนกรุงเทพเนี่ยทำอะไรได้มีประโยชน์อะไรได้เนี่ยเราพยายามจะทำเต็มที่มากๆ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาถึงวันนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์กรทำดีหรือว่าเครือข่ายภาคีพันธมิตรหรือแม้กระทั่งเก๋เองในการทำมูลที่เกี่ยวกับสัตว์เนี่ยเราก็ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเลย ตั้งใจว่าตรงไหนมีความเดือดร้อนเนี่ยเราพยายามจะไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ถึงที่สุด คือรู้สึกว่ามันเป็นความเศร้าใจของคนไทยทุกคนมากๆที่เราเห็นพี่น้องเรานะคะที่แบบว่าต้องสูญเสีย คนไทยทุกคนมีน้ำใจมากๆใครทำอะไรช่วยได้ช่วยกันจริงๆเลยอย่างเก๋เองเนี่ยไปซื้ออาหารเพราะเขารู้ว่าเราจะไปบริจาคจะไปบริจาคเหรอคะขอสมทบด้วยได้ไหมคะอย่างเงี้ยคือคนก็น่ารักหมดเลยอ่ะอาหารเราก็ส่งอาหารไปชามน้ำทรายแมวกระบะแมวอะไรเงี้ยคือแบบแต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการที่สุดจริงๆถ้าเป็นมูลนิธิ The Voice นะคะคือต้องการยารักษาโรค ยารักษาโรคที่เกี่ยวกับผิวหนังอ่ะมันจะมีพวกยาเม็ดที่แบบราคาค่อนข้างสูงนะคะอย่างตอนนี้ The Voice ก็พยายามจะระดมทุนอยู่เม็ดหนึ่งเนี่ยขนาดเล็กสุดเนี่ยก็คือห้าร้อยบาทคือกินหนึ่งเม็ดอยู่ไปได้สามเดือนเลยก็มีหลายบ้านที่ไม่ได้ทำหมันซึ่งถ้าเงินทำหมันมันก็มีราคาพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยรับอาสาค่ะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำหมันให้ฟรีเลย
อา
ฟรีเลย
จะไปทำหมันให้ที่นู่นเลยเหรอ
ใช่ตั้งใจเราตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ทุกคนเคลียร์บ้านกันเสร็จนะคะเดี๋ยวทางทีมงานมูลนิธิ The Voice เสียงจากเราเนี่ยจะขึ้นเชียงราย
อา
เพื่อจะไปช่วยโดยเฉพาะคือเก๋เข้าใจคุณพ่อคุณแม่สี่ขาทุกคนมากเลยนะคะแล้วก็แบบน่ารักมากเลยเก๋รู้ว่าสำหรับสำหรับคุณเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่ใช่สัตว์นะคะเขาคือหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเก๋ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ไม่ละทิ้งอยากจะบอกว่าอุทกภัยครั้งนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เก๋รู้สึกดีมากเลยเพราะว่าไม่มีใครทอดทิ้งน้องเลยอ่ะคือมีบางบางคนที่ผัดพัดพลากแต่ไม่ได้ตั้งใจคือน้อยมากจริงๆเลยตั้งแต่เก๋รับได้รับแจ้งเหตุมานะคะมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองที่แบบเจ้าของไม่ได้มาเอาคืนตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วทุกคนกลับมารับสุนัขและแมวคืนหมดเลยขอบคุณทุกคนมากนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวมากๆจริงๆค่ะ ก็วันนี้เป็นกิจกรรมหนึ่งนะคะของมูลนิธิองค์กรทำดีนะคะโดยดรปนัดดาวงศ์ผู้ดีหรือพี่บุ๋มของเรานั่นเองแม่ใหญ่หรือเจ๊สั่งลุย
อะฮะ
นะคะก็เราก็จัดการขึ้นมาที่เรียกว่าจะระดมทุนครั้งยิ่งใหญ่นะคะเพื่อที่จะวัตถุประสงค์คือจะซ่อมโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นเชียงรายแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่พี่บุ๋มโพสต์ในอินสตาแกรมนะคะคือเราก็จะไปทนุบำรุงที่ที่น้องๆทุกคนจะต้องเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาของอนาคตของเด็กทุกคนก็คือโรงเรียนนั่นเองเราจะไปซ่อมโรงเรียนให้เด็กๆค่ะ
ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ อะฮะ การลงพื้นที่เราได้เห็นพี่บุ๋มลงพื้นที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
เต็มที่มากก็คือเก๋เนี่ยจริงๆบอกว่าตั้งแต่รู้เรื่องวันแรกคือติดตามคุยกันมาตลอดนะคะเพราะว่าพี่บุ๋มจะกับเก๋เนี่ยเวลาทำงานกันเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยพี่บุ๋มก็จะนึกถึง The Voice เพราะฉะนั้นเนี่ยลงพื้นที่พี่บุ๋มว่าพี่บุ๋มจะไปแล้วนะบอกเออพี่บุ๋มดูแลตัวเองนะท้องอยู่จะไปหรออะไรเงี้ยพี่ไหวพี่แข็งแรงไม่ต้องห่วงพี่อึดพี่ไหวอะไรเงี้ยคือพี่บุ๋มเขาเป็นคนเต็มที่มากคือต้องให้จริงๆอ่ะก็คือแบบ ใจถึงทำอะไรรวดเร็วแล้วก็ทำอะไรเต็มที่มากๆคือนี่คือพี่บุ๋มของเรา
น้ำในปีนี้คืออุปสรรคเยอะมากจริง ๆ
จริงค่ะก็จะบอกว่าเอาจริงๆนะตั้งแต่เก๋จำความได้นี่คือสิบสองปีมาแล้วน้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งที่เก๋รู้สึกตกใจมากที่สุดคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่น้ำท่วมกรุงเทพมหานครตอนนั้นนะคะแล้วก็ปริมณฑลใกล้เคียง ครั้งนี้เนี่ยเก๋ว่ายิ่งใหญ่เท่า สิบสอง ปีที่แล้วเลยอะสงสารภาคเหนือทุกๆคนมากๆ คืออยากจะเป็นกำลังใจให้ชาวเหนือทุกคนเลยนะคะที่ประสบอุทกภัยนะคะ เราคนภาคกลางหรือคนกรุงเทพเนี่ยทำอะไรได้มีประโยชน์อะไรได้เนี่ยเราพยายามจะทำเต็มที่มากๆ ตั้งแต่เกิดเรื่องมาถึงวันนี้ไม่ว่าจะเป็นองค์กรทำดีหรือว่าเครือข่ายภาคีพันธมิตรหรือแม้กระทั่งเก๋เองในการทำมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์เนี่ยเราก็ทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดเลย ตั้งใจว่าตรงไหนมีความเดือดร้อนเนี่ยเราพยายามจะไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ถึงที่สุด
พี่เก๋น่าจะได้เห็นภาพหลังจากข่าวต่างๆเยอะแยะมากมายมีมีภาพไหนที่รู้สึกว่าสะเทือนใจหรือว่ากระทบต่อจิตใจพี่เก๋บ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คงเป็นภาพไม่กี่วันมานี้เองเนอะที่แบบเขาตามหาคุณพ่ออะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายเนี่ยพอรถเทรนไปตักก็เจอคุณพ่ออยู่ในอยู่ในโคลนอะไรเงี้ย ก็เศร้าอะค่ะ คือรู้สึกว่ามันเป็นความเศร้าใจของคนไทยทุกคนมากๆที่เราเห็นพี่น้องเรานะคะที่แบบว่าต้องสูญเสียนะคะในอุทกภัยในครั้งนี้เก๋รู้สึกว่าแต่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งเหมือนกัน คือโอเคมันเรื่องไม่ดีมันก็จะมีเรื่องไม่ดีอะนะคะ แต่ว่ามีเรื่องดีให้เราเห็นในความที่มีความโชคร้ายเนี่ยคือคนไทยรักกันมากๆจริงๆ
ค่ะ
คนไทยทุกคนมีน้ำใจมากๆ ใครทำอะไรช่วยได้ช่วยกันจริงๆเลย อย่างเก๋เองเนี่ยไปซื้ออาหารเพราะเขารู้ว่าเราจะไปบริจาค จะไปบริจาคเหรอคะ ขอสมทบด้วยได้ไหมคะ อย่างเงี้ย
ค่ะ
คือคนก็น่ารักหมดเลยอะ
อะฮะ
อย่างที่บอกคนไทยใครทำอะไรได้อะ เขาทำทั้งนั้นเลยนะคะเก๋ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
อะฮะ ในโลกนี้มีฮีโร่จริงๆไหมคะพี่เก๋
ก็อยากให้แบบ <chuckles> อยากให้เป็นโลกใบเดียวที่รักกันมากๆอะเนาะ เวลาแบบอย่า อย่า อย่าแบ่ง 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 อย่าแบ่งแยกกันเลย เก๋ว่ารวมกันยังไงเราก็อยู่นะ เออ เก๋ว่าสามัคคีมันสำคัญ
ถ้าตอนนี้ให้พูดถึงฮีโร่สักหนึ่งคนที่ที่อยู่ในใจพี่เก๋ในตอนนี้คือใครคะ
ถ้าให้พูดถึงตอนนี้เลยก็ต้องเป็นพี่บุ๋มพี่เปิ้ลเลยนะคะที่เก๋รู้สึกมากๆเลยเพราะว่าได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับทั้งสองคนทั้งพี่เปิ้ลนาครแล้วก็พี่บุ๋มปนัดดา คือเต็มที่มากๆจริงๆจะมีใครสักกี่คนที่ทำเพื่อคนอื่นน่ะได้โดยที่ไม่ใช่ครอบครัวแบบไม่ใช่เพื่อนด้วยใครก็ไม่รู้แต่ว่าแค่เป็นคนไทยแค่เขาเดือดร้อนเนี่ยพี่ทั้งสองคนก็ลงพื้นที่ก็ยกให้พี่บุ๋มกับพี่เปิ้ลเลยค่ะ
อย่างน้องหมาน้องแมวตอนนี้ก็คือเรียกว่า
เขาก็ช่วยเก๋ด้วย
เออ
จะบอกว่าพี่บุ๋มพี่เปิ้ลเนี่ยก็ช่วยเก๋ด้วย เราก็ฝากอาหารสุนัขและแมวเนี่ยติดไปกันตลอด
ค่ะ
ตรงไหนขาดกรงอย่างมันก่อนเขาจะต้องลงพื้นที่ในการช่วยสัตว์ใช่ไหมคะเขาขาดกรงพับสุนัขและแมวไปไปอพยพ
ค่ะ ค่ะ
The Voice ก็ส่งกรงไปขาดอาหารเราก็ส่งอาหารไป
อะฮะ ค่ะ
ชามน้ำทรายแมวกระบะแมวอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือแบบแต่ตอนนี้สิ่งที่เราต้องการที่สุดจริงๆ ถ้าเป็นมูลนิธิ The Voice นะคะ คือต้องการยารักษาโรค
อืม
ยารักษาโรคที่เกี่ยวกับผิวหนังอ่ะ มันจะมีพวกยาเม็ดที่แบบราคาค่อนข้างสูงอะนะคะ อย่างตอนนี้ The Voice ก็พยายามจะระดมทุนอยู่ เม็ดหนึ่งเนี่ยขนาดเล็กสุดเนี่ยก็คือ ห้าร้อย บาท
ค่ะ
คือกินหนึ่งเม็ดอยู่ไปได้สามเดือนเลย เราอยากจะช่วยเหลือสัตว์เหล่านี้หลังอุทกภัยน้ำท่วมจริงๆ
อา
ซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นไปเยียวยา ตอนนี้รอให้ทุกคนเคลียร์บ้านให้เสร็จก่อน และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาสาเลยว่าพี่ๆซ่อมบ้านไปนะคะ ค่ารักษาโรค เอ่อ สุนัขและแมวเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวัคซีนหรือว่าเป็นการทำหมันเนี่ย เดี๋ยว The Voice จะดูแลให้
อย่างหลายชีวิตเองก็ต้องพลัดพรากจากจากบ้านเหมือนกันอย่างอย่างน้องหมาน้องแมวอะนะคะคือแบบยัง
มาก ค่ะ คือจะบอกว่าเคส The Voice เราช่วยแต่เราช่วยแชร์แต่วันแรกแล้วที่เจ้าของเนี่ยอุ้มสุนัขออกจากบ้านแล้วน้ำมันซัดเขาแรงมากเพราะเขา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 โดนน้ำพัดอะค่ะแล้วเขาเสียหลักสุนัขที่เขาอุ้มกอดมาหลุดไปต่อหน้าต่อตาเลยอะตอนนี้เราก็ประกาศหาอยู่นะคะใครเห็นรูปหน้าน้องเนี่ยไปดูใน ไอ จี Facebook The Voice Foundation ของเราได้เลยว่าเรายังตามหาสุนัขตัวนี้อยู่
นอกจากพวกเรื่องเชื้อราต่างๆที่เกิดขึ้นกับน้องๆแล้วจริงๆแล้วมีปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ
น้องหมาน้องแมว
ตอนนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคน้ำกัดเท้าหมดเลยเป็นแบบไปไปเรียกว่าเป็นผิวหนังโดยเฉพาะก็คือเป็นพวกไวรัสแบคทีเรียที่ต้องใช้ยาจริงๆ
อะฮะ
แล้วก็มีหลายบ้านที่ไม่ได้ทำหมันซึ่งถ้าเงินทำหมันมันก็มีราคาพอสมควรเพราะฉะนั้นเราเลยรับอาสาค่ะว่าเดี๋ยวเราจะไปทำหมันให้ฟรีเลย
อา
ฟรีเลย
จะไปทำหมันให้ที่นู่นเลยเหรอ
ใช่ตั้งใจเราตั้งใจเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ทุกคนเคลียร์บ้านกันเสร็จนะคะเดี๋ยวทางทีมงานมูลนิธิเดอะไวท์เสียงจากเราเนี่ยจะขึ้นเชียงรายเพื่อจะไปช่วยโดยเฉพาะ
อา อย่างอย่างที่หนองคายเองตอนนี้ก็ถือว่าหนักเหมือนกัน
หนองคายกับบึงกาฬเมื่อเช้าเราส่งอาหารไปแล้วเมื่อเช้า
ค่ะ
The Voice เราส่งไปแล้วหนึ่งตันหนึ่งตันแรกที่ฝากไปกับทูนหัวของบ่าวของพี่นัทนะคะก็ฝากไปเพราะว่าอย่างที่บอกว่าสิ่งที่มันก็ปัจจัยพื้นฐานนะเนาะอาหารน้ำมันก็เหมือนคนนะสัตว์ก็เหมือนกันอาหารเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยมันลอยน้ำไปหมดแล้วมันก็เปียกกินไม่ได้แล้วเราก็ส่งอาหารไปให้เมื่อเช้านี้แล้วก็น้ำดื่มทั้งคนทั้งสัตว์เนี่ยก็จำเป็นมากๆ
อะฮะ ค่ะ ค่ะ อย่างอย่างบางคนเองเขารักน้องๆมากขนาดที่ว่าเออขนาดที่ว่าน้ำมาแรงแค่ไหนเขาก็ยังจะห่วงชีวิตน้องๆพี่เก๋พี่เก๋อยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านั้นไหมอะ
เหมือนลูกเลย ใช่ คือเก๋เข้าใจคุณพ่อคุณแม่สี่ขาทุกคนมากเลยนะคะแล้วก็แบบน่ารักมากเลยเก๋รู้ว่าสำหรับสำหรับคุณเนี่ยพวกเขาเนี่ยไม่ใช่สัตว์นะคะเขาคือหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเก๋ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ไม่ละทิ้งอยากจะบอกว่าอุทกภัยครั้งนี้อีกหนึ่งเรื่องที่เก๋รู้สึกดีมากเลยเพราะว่าไม่มีใครทอดทิ้งน้องเลยอ่ะคือมีบางบางคนที่พลัดพลัดพรากแต่ไม่ได้ตั้งใจคือน้อยมากจริงๆเลยตั้งแต่เก๋รับได้รับแจ้งเหตุมานะคะมีแค่หนึ่งตัวเท่านั้นเองที่แบบเจ้าของไม่ได้มาเอาคืนตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วทุกคนกลับมารับสุนัขและแมวคืนหมดเลยขอบคุณทุกคนมากนะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกครอบครัวมากๆจริงๆค่ะ
ค่ะอาวันนี้มาเป็นพิธีกร
ใช่ค่ะ
ไม่คิดค่าตัวเลยเหรอคะ
ไม่คิดเลยอย่างที่บอกไปแล้วว่าอะไรทำได้นี่ก็อยากจะช่วยนะคะอย่างอย่างที่บอกว่าอย่างพี่สาวอย่างพี่บุ๋มเนี่ยเขาก็ทำเต็มที่เขาก็โพสต์มาว่าให้เก๋ช่วยเชิญนักร้องมาร้องเพลงเก๋บอกว่าเดี๋ยวเก๋ส่งต่อให้นะแต่ว่าพี่หนูร้องเพลงไม่ได้นะหนูมาเป็นพิธีกรได้ไหมเพราะถ้าหนูร้องเพลงคุณอาจจะร้องไห้
ค่ะ
<laughs> ก็เลยอาสาวันนี้จะเป็นพิธีกรให้ตลอดไลฟ์เลยนะคะวันนี้ตั้งแต่เที่ยงเป็นต้นไปถึงสี่โมงเย็นใครที่ดูไลฟ์วันนี้นะคะจะบอกทุกบาททุกสตางค์ของท่านเนี่ยนะคะไม่มีการหักอะไรเลยนะคะเราจะไปสมทบทุนในการฟื้นฟูโรงเรียนที่จังหวัดเชียงรายหลังน้ำท่วมแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงทั้งหมดเรียกว่าซ่อมแซมโรงเรียนในภาคเหนือแล้วกันนะคะเริ่มจากเชียงรายเป็นต้นไป
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ